สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ EP นี้นะคะมาถึงฤกษ์ออกรถวันสุดท้ายกันแล้วก็คือวันเสาร์นั่นเองค่ะ ว่าจะมีฤกษ์ออกรถวันไหนที่ควรออก และวันไหนที่ไม่ควรออกรถกันบ้าง โสภิรัชญาพามูค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ฤกษ์ที่ควรออกรถได้แก่ วันจันทร์ ส่วนฤกษ์ที่คนเกิดวันเสาร์ห้ามออกรถ คือวันพุธ และไม่ว่าฤกษ์ในวันพุธจะเป็นวันดีแค่ไหน เช่น ตรงกับวันธงชัย วันอาทิตย์บดี คนเกิดวันเสาร์ก็ควรหลีกเลี่ยงการออกรถในวันพุธนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็สามารถออกรถแบบไม่ถือฤกษ์ได้ เคล็ดลับคือให้ถือฤกษ์สะดวก และไม่ต้องจำว่าออกรถในวันเวลาอะไร เพราะว่าเราจะออกรถแบบไม่ถือฤกษ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ บางท่านอาจจะเลือกใช้อ้างอิงวันออกรถจากตำราวันคู่มิตร โดยเว้นออกรถวันคู่อริควบคู่กันก็ได้ อย่างวันเสาร์ตามตำราบอกว่าเป็นศัตรูกับวันศุกร์หลีกเลี่ยงออกรถวันศุกร์ไปด้วยอีกวันเป็นต้นค่ะ ส่วนเวลาออกรถควรถือฤกษ์เป็นช่วงเช้า เนื่องจากจะได้ทันภารกิจต่อไปที่อยากจะแนะนำค่ะ หลังจากได้ฤกษ์ออกรถแล้ว ในวันออกรถ แนะนำให้ขับรถพารถคันใหม่ไปทำบุญ เพื่อให้แม่ย่านางรถได้รับบุญกุศล นอกเหนือจากการเจิมรถ โดยผู้ที่เกิดวันเสาร์ควรขับรถไปสักการะ วัดที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปประจำวันเกิดคือ พระพุทธรูปปางนาคปรก ซึ่งโสภิรัชญาพามูได้แนะนำวัดที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปปางนาคปกที่น่าสนใจไว้ให้แล้ว ใน EP 4รถถูกโฉลกคนเกิดวันเสาร์ไปหาชมกันได้ค่ะ จากนั้นให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายไม้กวาด สร้างห้องน้ำถวายวัด ทำบุญเสริมด้วยการใช้แรงงาน เช่น กวาดลานวัด ล้างห้องน้ำวัด หรือบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลโรคจิต โรงพยาบาลโรค เป็นต้นค่ะ
อานิสงส์ของการ ถวายโลงศพก็ดี ถวายอุปกรณ์ชำระล้างต่างๆ เช่นแปรงขัดห้องน้ำไม้กวาด สิ่งเหล่านี้มีอานิสงส์ก็คือหนึ่ง จะได้รับความอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เสมอ ไม่ไร้ญาติขาดมิตร เมื่อเจออุปัญหาอุปสรรคต่างๆก็มีคนมาคอยช่วยเหลือ เดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ก็แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ช่วยสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาต่ออายุไขด้วย เพราะฉะนั้นอานิสงส์ของการถวายสิ่งเหล่านี้ก็มีอานิสงส์เช่นนี้นั่นเองขอเจริญพร
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับฤกษ์ออกรถทั้งหมด 7 วัน หวังว่านะคะคงจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ ทุกวันอังคาร1ทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ